นี้ผมอยู่ที่สำนักอาจารย์คมไตรเวทโคนจอมขมังเวทแห่งเมืองสุพรรณบุรีนะครับ ตรงจุดบริเวณนี้คือจุดประกอบพิธีกรรมของอาจารย์คมไตรเวทนะครับ นี่ค่าพิธีกรรมนะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึง การพิธีกรรมอาบน้ำมนต์อันนี้เป็นค่าใช้จ่ายในการประกอบพิธีที่นี่นะครับ นี่นะครับ ผมก็จะมาทำคลิปต่างๆ เพื่อ เป็นข้อมูลความรู้ให้คนได้ศึกษาต่อไปนะครับ
ปลาช่อนก็ได้ปลานิลก็ได้ครับ
นี่นะครับ เดี๋ยวเราจะมาคุยกับอาจารย์คมนะครับว่า
แต่ว่าไม่ต้อง
ในน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์มีอะไรบ้างนะครับ วันนี้มี ลูกศิษย์ชาวต่างชาติเดินทางมาอาบน้ำมนต์กับอาจารย์นะครับ ก็ต้องขออภัย FC ทุกท่านนะครับ ถ้าคลิปนี้ มีเสียงสอดแทรกเข้าไปนิดหน่อยนะครับ เพราะว่ามีการบันทึกคลิป และถ่ายทอดกันหลายทางนะครับ
ไม่ต้องครับไม่ต้องครับไม่ต้องครับ ครับ
ไม่เป็นไรครับ
ครับพรุ่งนี้เจอกันครับเจอกัน
โอ้โหเฮ้ย นี่นะครับ ก็จะมีผู้ติดตามอย่างใกล้ชิดอยู่นะครับ มาดูทุกคลิปทุกคลิปนะครับ
ไม่ติดตามนอนเฝ้าครับ
ผู้ติดตามที่ผมยังงงเหมือนกันครับ บางทีผู้ติดตามจำได้ไม่ได้บ้าง คลิปของผมกับอาจารย์คมก็จะสบายสบายครับ อาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีทุกคนทุกท่าน
ที่นี่ฝนตกเยอะไหมครับอาจารย์
ช่วงนี้ตกเยอะนะ
เดี๋ยวก่อน อู่ทองที่ตกมากที่สุดในช่วงที่มีน้ำตกหน้าพระใหญ่เลยครับ
ใช่ถ้าตกเยอะก็จะมีน้ำตกนะที่หน้าผาใหญ่จะมีน้ำตกไหลลงมาแล้วก็บรรดาน้ำตกต่างๆหลายที่
ในอู่ทอง อาจารย์อู่ทองนี่กินไปถึงอำเภอ ลอยติดต่อกับอำเภอไหนบ้างครับ
ถ้าไปทางทิศใต้ทางทิศใต้ก็สองพี่น้อง
เมืองกาญอ่ะ ครับ
นะ แล้วก็เราขวัญเมืองกาญ
ครับ
แล้วทางนี้ก็น่าจะพนมทวนเลย
ครับผม นี่นะครับ ถ้าใครเดินทางไปกาญจนบุรีทางนี้ก็สะดวกเหมือนกันนะครับ มาทางอำเภอพนมทวน
ก็จากอำเภออู่ทองไป60 กว่าโล70 โลก็ถึงเมืองกาญแล้ว
ครับ
กาญจนบุรี
นี่นะครับ วันนี้เราจะมาคุยถึงน้ำมนต์ ที่อาจารย์อาบให้ลูกศิษย์ไปแล้ว
ครับ
น้ำมนต์มีกี่อย่างครับอาจารย์
น้ำมนต์มันก็จะแบ่งออกเป็นจริงๆแล้วโดยประมาณ3อย่าง
ครับ
นะ หนึ่งน้ำมนต์ธรณีสารปัสเนียดจันไรอาถรรพ์ไร้ต่างๆอัปมงคลต่างๆสองก็น้ำมนต์พระปริตรน้ำมนต์พุทธคุณ
ครับ ครับ
เพื่อเป็นสิริมงคล
ครับ
สามก็น้ำมนต์บรรดาถอนคุณไสยโดยตรงเลยทีเนี้ยนะ
ครับ
คุณไสยลมเพลมพัดเสน่ห์ยาแฝดต่างๆก็จะแยกเป็น3ประเภทใหญ่
ครับ
แล้วมันก็ยังมีปีกย่อยไอ้ปีกย่อยมันก็จะไปจากน้ำมนต์พระปริตรน้ำมนต์อะไรพวกนี้แหละ
บทสวดพระปริตรกับบทสวดธรณีสารนี้สามารถทำน้ำมนต์ได้
ได้นะ โดยส่วนมากนะโดยส่วนมากก็จะทำน้ำมนต์ธรณีสารก่อน
ครับ
แล้วก็เสริมด้วยพระปริตร
ครับ
พุทธมนต์บทต่างๆอิติปิโสพาหุงมหากาสัพพพุทธาแล้วแต่นะหรือจะเสริมเอกถาอุณหิตสะเดาะเคราะห์ต่ออายุนะนะโมเมบูชาดวงแหละแล้วแต่ว่า
ครับ
ใครจะเสริมอะไรเข้าไปได้หมดแหละ
อาจารย์ครับน้ำมนต์ที่เราได้ยินพระในประกอบพิธีต่างๆเนี่ยแล้วเขามาพรมนั้นเขาสวดด้วยคาถาอะไรครับ
อันนั้นพระปริตร
น้ำมนต์ปริตรพระปริตร
น้ำมนต์พระปริตรนะ
ในงานมงคลต่างๆนี่น้ำมนต์พระปริตร
ใช่พระปริตรล้วนๆเลยนะอเสวนาจะพารานังปัณฑิตานันจะเสวนาเริ่มต้นจากตรงนี้เลย
ครับ ครับ
พอเริ่มอเสวนาปุ๊บเนี่ยเจ้าภาพจะเป็นคนมาจุดเทียนน้ำมนต์
ครับ
เป็นประเพณี แล้วก็จะไปปิดท้ายที่ เขาเรียกอะไรอ่ะบทนี้เราก็จำไม่ค่อยได้นะ อันนั้นคือเรียกว่าตอนดับเทียนนะตอนดับเทียน
ครับ
ก็จะเป็นแบบว่าศาสนพิธีของไทยเราเลย
ครับ
เป็นศาสนพิธีของไทยเราเลย
อันนั้นน้ำมนต์ตรงนั้นแก้อาถรรพ์ได้ไหม
ไม่ได้
ไม่ได้
มันเสริมสิริมงคลเฉยๆไม่สามารถจะเอามาแก้อาถรรพ์ร้ายหรือปัดเสนียดจันไรหรือว่าจะเอามาขับภูตผีปีศาจอะไรไม่ได้
ครับ ครับ
มันไม่ใช่เฉพาะกิจ
ครับ
มันเป็นแค่ความเชื่อว่าเสริมสิริมงคล
ครับ
ก็เอามาจากพุทธประวัติบทต่างๆนั่นแหละ
ครับ
โดยรวมมันนะ
นี่อาจารย์ แต่น้ำมนต์ธรณีสาร แต่พิเศษกว่า
มันพิเศษกว่ามันเป็นอะไรเขาเรียกว่าเฉพาะกิจ
ครับ
มันเป็นของเฉพาะกิจตั้งแต่โบราณโบราณถือกันมาว่ามันสามารถปัดเสนียดจันไดอะไรต่างๆได้
ครับ
คนที่ทำมาหากินไม่ขึ้นมันเป็นเพราะอะไรมันถึงไม่ดีเงี้ยคนโบราณก็จะนิยมให้อาบน้ำมนต์ธรณีสารซะ
ครับ ครับ
มันน่าจะมีอะไรที่ไม่ดีนะอยู่ในตัวอยู่ในตนอยู่ในดวงชะตาราศีของเรา ก็ปัดมันออกไปซะบางคนอาจจะไปทำผิดประเพณีแล้วผิดอะไรมาที่เขาเรียกว่าต้องธรณีสาร
ครับ เดี๋ยวเราจะมาฟังต้องธรณีสาร ซึ่งเราฟังกันไปหลายครั้งแล้วนะครับ ทุกคนต้องธรณีสารหมดทำไมถึงเป็นอย่างนั้น
ก็บทธรณีสารเนี่ยไอข้อห้ามต่างๆสมัยโบราณเนี่ยมันเยอะ
ครับ
นะมันเยอะแยะไปหมด ทีนี้คนปัจจุบันเนี้ยไม่ได้เรียนรู้เรื่องนี้ โบราณห้ามอะไรไว้บ้าง
ไอ้นอนกับหมานะครับหรือหมาขึ้นบ้านแต่ก่อนนู้นเป็นต้องธรณีสาร
เป็น ต้องนีสารหมดเลยนะเขาไม่ให้สัตว์เดรัจฉานขึ้นบ้าน
ครับ ครับ
เขาห้าม ที่จะอยู่กับมนุษย์ได้มีแต่แมวเท่านั้นนะ
เขาห้ามหมาแมวหมาขึ้นบ้าน
แมวไม่เป็นไร
แมวเป็นปกติของเขาอยู่แล้ว
ปกตินะตั้งแต่โบราณโบราณมาเนี่ยแมวเนี่ยมันอยู่กับมนุษย์ใกล้ชิดมนุษย์ที่สุด
ครับ ครับ
นะ ส่วนเดรัจฉานอย่างอื่นนะเขาจะห้าม
ครับ
แต่สมัยก่อนนะบ้านใต้ถุนสูงตามชนบทของเราเนี่ย บันไดขึ้นบ้านเนี่ยเขาจะต้องมีประตู หรือมีแผ่นสังกะสีปิดไว้ที่บันไดคลุมบันได
ไม่ ให้รอด ไม่ให้รอดตรงบันได
ไม่ให้ขึ้นไม่ให้หมามันไต่บันไดขึ้นมา
อ๋ออ๋อไม่ให้หมาขึ้นบันได
ห้ามไม่ให้หมาขึ้นบ้าน
ครับ
งั้น เขาจะถือมากๆนะ มันไม่เหมือนปัจจุบันปัจจุบันมันเป็นค่านิยมมันเปลี่ยนไปอะ
ครับ
ค่านิยมเปลี่ยนไป
เท่ากับคนลืม ธรณีต้องธรณีสามช่อนี้ไปหลายๆข้อ
เราไปถือแบบยุโรปตะวันตกนะ
ครับ
คนไทยเราเนี่ยประเทศไทยเราเนี่ยเป็นเอกราชก็จริงนะ
ครับ
ถือว่าเป็นประเทศที่เป็นเอกราช แต่คุณเป็นเมืองขึ้นทางวัฒนธรรม นะ เราเป็นเมืองขึ้นทางวัฒนธรรมเพราะโดยส่วนมากเราวัฒนธรรมยุโรปมาใช้กันทุกวันนี้
ครับ
นะแม้กระทั่งชื่อเสียงเรียงนามชื่อเล่นเนี่ยเป็นฝรั่งหมดเด็กทุกวันเนี้ย ไม่ใช่แบบไทยๆแล้วนะสมัยโบราณเนี่ยไอ้ดำไอ้แดงไอ้เขียวไอ้ขาวไอ้โก๊ะไอ้จุกไอ้เปียเห็นไหมแต่ปัจจุบันไม่ใช่ละ
ครับ อาจารย์ครับอุปกรณ์ที่วางบนโต๊ะอันนี้อะไร
อันนี้ฐานไถ
ผมว่า ผานไถ
ใช้ประกอบพิธีเวลาทำน้ำมนต์หรืออาบน้ำมนต์แต่ก็ไม่ได้ใช้ทุกครั้งนะเป็นบางครั้งหรือบางคน
ครับ ครับ
ที่มันแย่หนักๆเราก็จะเอาวันนี้มาประกอบพิธีกรรม
ครับ
มันเป็นการพลิกชะตาพลิกร้ายให้กลายเป็นดี ผานไถมันพลิกธรณีได้พลิกแผ่นดินได้
มีคนถามนะครับว่าใช้ผานนาไถนายุคปัจจุบันกับผานแบบนี้ได้ไหม
อย่างนั้น ก็มันเป็นศาสตร์โบราณเมื่อเป็นศาสตร์โบราณต้องใช้แบบโบราณ
ครับ
นะเพราะโบราณเนี่ยเขาไถนาเนี่ย มันไถด้วยเขาเรียกว่าไถควายเนี่ยนะ
ครับไถวัวไถควาย
ไถวัวไถควาย
ไถช้าง
ไถช้างแล้วทีนี้เวลาไถเนี่ยต้องลงมือเดินจับคันไถเอง
ครับ
นะเมื่อขณะที่จับคันไถเนี่ยนะแล้วเราไถไปเนี่ย ไอ้พวกนี้มันจะใช้เวลานานนะเพราะว่าหน้าไถหน้าดินเนี่ยมันนิดเดียว
ครับ
ไร่หนึ่งเนี่ยเราจะต้องไถกันเป็นวันๆกว่าจะเสร็จถ้ารถนี่แป๊บเดียวปัจจุบันนะ ถ้ารถเนี่ยนะ
อ๋อเขาต้องกำหนดจิต
จิตมันไม่ได้ไปไหนนะ
อ๋อเขาเอาตรงนั้นเป็นหลัก
พลังจิตของมนุษย์เนี่ยมันไปรวมอยู่ที่ผันไถอันนี้แหละ
ครับ
จิตเขามุ่งอยู่ตรงนี้ตลอดเวลานะแล้วตาเขาก็จะดูที่รอยไถเนี่ยโดยส่วนมากเขาไม่ได้ดูที่อื่นหรอก
ครับ ครับ
เพราะไม่งั้นเดี๋ยวไถมันจะเป๋ไปทางอื่น
ครับ
ฉะนั้นสายตาและจิตมันจะเพ่งอยู่ที่รอยไถอันนี้ตลอดเวลา
ครับ
มันจึงซับเอาพลังจิตของแต่ละคนเอาไว้นะ ทีนี้มันไถมันใช้กันเป็นปี2 ปี 3 ปีนะกว่ามันจะหมดสภาพเนี่ยมันสึกไปเนี่ย
อันนี้นะครับพลิกธรณีได้
ใช่ ทีนี้มันก็ซึมซับเอาพลังอำนาจจิตต่างๆของคนเนี่ยเอาไว้เนี่ยนะมาก มันก็เลยมีความศักดิ์สิทธิ์ในตัว ตามความเชื่อของคนโบราณ
ไม่ว่าจะเป็นผานที่ไหนนะครับใช้ได้เหมือนกัน
ใช่ ได้หมดได้หมดแหละ
พี่น้องชาวลาวที่ดูอยู่ฝั่งโน้นยังใช้อยู่อันนี้เก็บ
แต่ ถ้าเป็นไถปัจจุบันนะอย่างไถรถไถอะไรอย่างนี้นะ
ครับ
จิตมันไม่ได้อยู่ตรงนั้นไง
มีคนถามผมว่าใช้ผานจานได้ไหมใช้ผานที่ใช้รถไถนาได้ไหมมันพลิกได้เยอะ
มันได้เยอะจริงแต่ว่าจิต
จิต
คนขับรถเนี่ยมันมองข้างหน้านะมันไม่มองผ่านนะ
ครับ ครับ
แต่อันเนี้ยเขาจะมองที่
มองดินที่ไหลออกมา
ใช่เขาจะมองตรงนี้ตลอดเวลามันเป็นอย่างนั้น
แล้ว การไถนาเดี๋ยวแต่ก่อนมันต้องใช้สมาธิ
มันมีสมาธิของมันโดยอัตโนมัติ
ครับ
นะ เพราะว่าเอาเถอะถ้าคนเคยเห็นหรือว่าคนเคยไถมาก่อนจะรู้เลยว่าเขาไม่ได้มองโน่นมองนี่ไปในเขาเดินน่ะเขามองอยู่แต่ตรงร่องรอยไถนี่เท่านั้น
ครับ ครับ
นะเพื่อให้รอยไถนี่มันตรงมันเป็นงั้น
อันนี้ใช้แก้อาถรรพ์ได้หลายอย่าง
หลายอย่างหลายอย่างนะแม้กระทั่งใช้ถอนพวกเสน่ห์ยาแฝดต่างๆนะมันใช้ได้หมดเลย
ครับ อันนี้นะครับหลายบ้านมีแช่ไว้เนี่ย แช่ไว้ในอ่างน้ำเลยไอโอ่งเลย
ถ้าไปแช่ไว้ตลอดเป็นสนิม
ครับ
มันกินใช้เป็นครั้งคราวดีกว่า
ครับ เสียดายเสียดาย
พอเราใช้แล้วก็เราก็เอาขึ้นผึ่งให้มันแห้งนะ
ครับ ครับ
ถ้าไปแช่ไว้ตลอดสนิมมันกินมันเป็นเหล็ก
ครับ
มันจะใช้ได้ไม่นานเป็นไหม
นี่นะครับแล้วอ่านในน้ำมนต์เนี่ยของอาจารย์มีอะไรบ้างครับ
ในน้ำมนต์ของเราโดย
นี่นะครับ
คนที่มาอาบโดยส่วนมาก
อันนี้ก่อนเลยง่ายๆเลย
นะ ก็จะมีฝักส้มปล่อยนะ
ฝักส้มปล่อย
ฝักส้มปล่อย
เดี๋ยวนี้
ซึ่ง
สั่งซื้อออนไลน์ได้
โอ้ยเดี๋ยวนี้มีครับเดี๋ยวนี้มีขายหาไม่ยาก
ครับ ครับ ครับ
แต่สมัยก่อนน่ะ ถ้าไม่ไปหาเก็บเองก็ต้องไปซื้อตามร้านยาโบราณ
ทางภาคเหนือด้วยซ้ำไปนะครับ
บ้านเราก็มีเพราะมันเข้ายาไง
ภาคกลางก็มี ครับ
ฝักส้มปล่อยนี่มันเป็นยาสมุนไพรเหมือนกัน
ครับ
ยาหลายๆชนิดจะต้องเข้าฝักส้มปล่อยฉะนั้นสมัยก่อนผมต้องไปซื้อตามโรงยาร้านยา
ครับ อาจารย์อันไหนที่ต้องใช้นับเป็นเม็ดด้วยเป็นข้อด้วยสูตรไหน
ก็ถ้าจะให้เป็นพิธีสำคัญจริงๆอ่ะมันจะต้องนับเอาที่มี9 ข้อ เอาเฉพาะ 9 ข้อเท่านั้น
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10อันนี้ไม่ได้
อันนี้ไม่ได้
ถ้าเป็นพิธีการสำคัญ
พิธีการสำคัญจะต้องเอา9 ข้อ
ครับ
นะแล้ว7 ฝัก
9 ข้อ 7 ฝักแต่ถ้าอาบน้ำมนต์ทั่วไปนี้ใช้ได้
ทั่วไปก็เอา7 ฝักเอาเป็น 7 ฝักเราไม่ต้องไปนับข้อมัน
7 ฝัก ครับ คนขายเขาก็รู้ว่าครับ ถ้าเราซื้อถ้า9 ข้อนะครับอีกราคาหนึ่ง
โอ้ยหาไม่ยากหรอกหายาก
ครับ
ซื้อมาเป็นกิโลได้ไม่กี่ฝักหรอก
ครับ
มันนับดูแล้วมาค้นดูแล้วนะ
ครับ
มันจะได้ไม่กี่ฝักหรอก
นี่คนรู้ไอ้ คนที่ขายเนี่ยเขารู้นะครับเสร็จเรียบร้อยไปอะไรนะ
อันนั้นใบต้นธรณีสาร
ใบต้นธรณีสารนะครับ
ก็เอา7 ใบ ส้มปล่อย7 ฝักนะใบธรณีสาร7 ใบ
ครับ
เอาใส่ทำน้ำมนต์ธรณีสาร
ต้นธรณีสาร
ทีนี้ถ้าหากเราจะเอาเต็มสูตรก็มีมะกรูดอีก7 ลูก
มะกรูดเลย
มะกรูดมะกรูดแกงเรานี่แหละ
อาจารย์ใบธรณีสารนี่มันแก้ทันไหน
มันปัดเสนียดจันไร
ปัดเสนียดจันไร
ถ้าคนโบราณเนี่ยเขาจะใช้ใบธรณีสารเนี่ยพรมน้ำมนต์ก็ได้ นะ เวลาเขาไปงานศพอะไรเงี้ยพอกลับมาบ้านเขาเด็ดเอาใบธรณีสารเนี่ยจุ่มน้ำแล้วก็พรมให้ตัวเอง
เขาบอกแล้ว
มันดีในตัว
เขามีความเชื่อนะครับถ้าไม่ล้างหน้าก่อนเข้าบ้านนะครับ ได้แม่ไม้ อาจารย์ความเชื่อนี้มันมีอยู่จริงเหรอ
มีทุกชาติพันธุ์
ครับ
มีทุกชาติพันธุ์คนจีนก็ถือ
ถ้าไม่อาบน้ำไม่ล้างหน้าก่อนเข้าบ้านหรือก่อนกินข้าวนะครับ คุณได้แม่ไม้เป็นภรรยาหรือพ่อไม้เป็นสามีแน่นอน
คนไตดำก็ถือ
ชื่อเหรอ
เวลาไปเผาศพหรือไปบ้านงานศพกลับมาบ้านก่อนจะขึ้นบ้าน เขาเลยต้องไปสะสงก่อน แต่เขาจะง่ายๆคือน้ำในคลองน้ำในบ่อน้ำอะไรได้ทั้งหมดอ่ะนะเอามาลูบหน้าลูบตาแล้วพรมเหมือนเป็นการล้างก่อนจะขึ้นบ้าน
ครับ ถ้าใครไปงานศพแถวราชบุรีแถวพนมทวนเนี่ยนะครับ เขาจะวางไอ้นี่ไว้เลยแล้วพอเผาศพเสร็จแล้วเขาให้พรมเลย
ใช่บางพื้นที่เขาจะมีไว้ให้แต่บางพื้นที่จะไม่มี
ครับ ครับ
นะฉะนั้นก็ต้องมาทำกันเอาเองอย่างนั้น
ก็ให้สังเกตนะครับไปงานแต่ละที่เขาจะมีเคล็ด เขาจะมีเคล็ดของเขา
อันนี้มันแต่ละชาติพันธุ์นะ
ครับ
ดั้งเดิมแต่เขาเป็นชาติพันธุ์ไหนเขาก็ถือว่าเป็นในของเขามา
อันนี้ไม่มีใบมะกรูดไอ้ลูกเม็ดมะกรูด
ลูกมะกรูดไม่ได้ใส่
อาจารย์มะกรูดนี่เป็นสูตรของเหนือเลยป่ะ
ของจีน
ของจีน
ของจีนจีนใช้ถือว่าสำคัญมากนะมะกรูดลูกมะกรูดหรือใบมะกรูดถ้าหาลูกไม่ได้ก็ใช้ใบ7
ใช่ ครับ
ใบก็ใช้ได้
ใบ ไอ้มะกรูดตามร้านค้าที่คุณมีเนี่ยก็ได้ใบที่เขาทำตามเอามา
บางฤดูบางหน้ามันไม่มี
ครับ
มันเป็นบางฤดู
ครับ
นะถ้าฤดูที่มันไม่ได้ออกผลเนี่ยมันก็หาไม่ได้
เอาเฉพาะใบ
เอาเฉพาะใบ
ครับอาจารย์เวลาอาบเวลาไหนไหมต้องมีทิศตรงทิศไหนไหม
ก็คือถ้าจะเอาโบราณแท้นะ
ครับ
จะต้องอาบตอนเวลาตะวันใกล้ตกดิน แล้วให้หันหน้าไปทิศตะวันตกเวลาจะอาบ
ครับ
ถ้าโบราณอย่างนี้ทั้งหมดเลย
ครับ
สมัยผมอาบน้ำมนต์ใหม่ๆก็แบบนี้แหละ
ครับ
จะต้องมาตอนเย็นตะวันใกล้ตกดิน แต่ทีนี้ปัจจุบันมันลำบากเพราะคนมาจากต่างจังหวัด
อาจารย์ผมขอนอกเรื่องหน่อยพ่นตาแดงเขาก็จะพ่นตอนใกล้ตกดินเหมือนกัน
ใช่ ไม่ว่าจะทำอะไรจะสูญสีจะอะไรทั้งหมดถ้าสมัยก่อนนะ จะต้องตอนตะวันใกล้ตกดินเขาต้องให้มันตกไปกับตะวันตกตามตะวันไปเป็นอย่างนั้น
ช่วงที่ ไอตะวันโพเพ
เพราะสมัยก่อนหมอกลางบ้านคือมันคนบุคคลใกล้เคียงแต่ละหมู่บ้านตำบลก็จะมีหมออยู่แล้วหมอกลางบ้านฉะนั้นคนในหมู่บ้านตำบลเนี่ยมันก็สามารถมาตอนเย็นตอนค่ำได้แต่ปัจจุบันมันไม่ใช่อ่ะ
ครับ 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 พวกนี้ไม่
มาจากภาคอีสานมาจากภาคเหนือมาจากต่างประเทศเนี่ยจะไปรอตะวันตกดินไม่ได้
ครับ ครับ
เขาก็ต้องรีบกลับบ้านเขาเป็นอย่างนั้น
ครับผม เนี่ยอาจารย์เราควรอาบตอนไหน
ฮะ
น้ำมนต์เนี่ยเราเดี๋ยวผมจะทำว่าวิธีการสังเกตว่าเราผิดปกติหรือยังไงยังไงไหมครับเวลาอาบน้ำมนต์เนี่ยหรือรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวรู้สึก
ก็หนึ่งรู้สึกขั้นเนื้อขั้นตัวแต่ว่ามันก็ไม่ได้เป็นไข้
ครับ
นะไม่ได้เป็นไข้มันอยู่อย่างนั้นอ่ะหรือจิตใจไม่ค่อยจะปกติ
ครับ ครับ
นะอีกอย่างก็คือจิตใจไม่ค่อยจะปกติเหมือนใจมันไม่ค่อยเต็มใจมันไม่ฟูมันห่อเหี่ยวอย่างนั้น
ครับ ครับ ครับ
นะอันนี้ก็อีกอย่างหนึ่ง แล้วรู้สึกว่าเอ๊ะใครก็มักจะทักว่า ไม่มีสง่าราศีอย่างเงี้ยเอ๊ะทำไมหน้าคล้ำไม่รู้ทำไมมันหมองจังอะไรเงี้ย อันนี้แสดงว่าไม่ค่อยดีแล้ว
ไอคนที่ทักเราเนี่ยเขาอาจจะมีเซนส์พิเศษหรือมากกว่าเราด้วยซ้ำไปเขามาเตือน
บาง ทีไม่มีเซนส์หรอกบางทีมันมองเห็นด้วยตาเปล่านี่แหละนะ
ไม่มีเซนส์
โอ้สมัยก่อนเนี่ยนะหลายๆคนเนี่ย
ครับ
ก่อนที่จะเสียชีวิตเนี่ยมันไม่มีสง่าราศีนะ
ครับ
ผิวเผินดูมันหมองแล้วดูมันผิดปกติไปอ่ะ
ครับ
แล้วอีกไม่กี่วันก็เสียชีวิตเหมือนกันเป็นอย่างนั้น
ครับ
มันเป็นไปได้เรื่องราวเหล่านี้เป็นไปได้จริง
ครับ ครับ
กลับเลย อ่ะโชคดีโชคดี
นี่นะครับลูกศิษย์ลากลับไปแล้วนะครับ
โอเคมันเกีย
นี่ลูกศิษย์มาจากไหนครับ
มาจากสิงคโปร์
นี่นะครับเขานั่งเครื่องบินมาจากสิงคโปร์เพื่อมาอาบน้ำมนต์299
<laughs>
อาจารย์
อันนี้คือปากต่อปากเพื่อนๆบอกกันมา
เขามาเขาต้องมาที่นี่
เพื่อนๆบอกกันมา
อาจารย์คนไทยใกล้เกลือกินด่างก็อย่างนี้
ไม่ใช่
คือคนหรือคนไทยไม่เชื่อ
เราจะพูดอย่างนั้นก็ไม่ได้
ครับ
มันเป็นเรื่องปกตินะคนที่นี่ไปศรัทธาที่โน่นคนที่โน่นมาศรัทธาที่นี่มันเป็นเรื่องปกติ เหมือนคนไทยเรา
บ้านเราเนี่ยไปศรัทธาไหว้ของศักดิ์สิทธิ์ที่โน่น
ใช่ เหมือนพระนี่แหละคนหมู่บ้านนี้ไปศรัทธาพระที่ภาคอีสานโน่นแต่คนที่โน่นมาศรัทธาพระวัดเราเนี่ยมันเป็นเรื่องปกติก็แล้วกันนะเราบินไปขอพรพระที่พม่าโน่น
ครับ ครับ ครับเป็นเรื่องปกตินะครับ
<laughs> ที่จีนโน่น เป็นเรื่องปกตินะ
แต่ขณะที่คนชาตินั้นก็อยากมา
ใช่ใช่ โดยเฉพาะคนจีนคนฮ่องกงสิงคโปร์เนี่ยจะมาทำพิธีกรรมที่นี่กันเยอะนะ
ครับ ครับ
อันนี้ก็คือ
อาจารย์คนต่างชาติกับคนบ้านเรานี่เหมือนกันไหมราคา
ไม่เหมือน
ถ้าเป็นต่างชาติ
อ๋อถ้าพิธีกรรมสำคัญเนี่ยจะต่างกัน
ต่างกัน
นะ เพราะพิธีกรรมใหญ่ๆเราก็ไม่ได้ทำให้คนไทย
ครับ
นะเพราะหนึ่งมันใช้ทุนทรัพย์ค่อนข้างเยอะ
ครับ
ของในพิธีมันใช้เยอะ
ครับ
เมื่อมันใช้เยอะ ค่าพิธีมันก็ต้องแพง
ครับ
แล้วทีนี้ ถ้า <coughs> ผลลัพธ์มันก็50-50 เราเลยไม่ทำให้
ครับ ครับ
นะทุกคนเราจะตรวจดวงดูให้ถ้ามีปัญหามานะ
ครับ
เราจะแนะนำให้ไปแก้กรรมโดยการถวายสังฆทานกี่ครั้งตักบาตรกี่วัน
ไปแก้ตรงนั้นก่อน
ไปทำตรงนั้นมันจะได้ผลแน่นอน
ครับ
แล้วทีนี้ถ้ายังศรัทธาอยากจะอาบน้ำมนต์จะเสริมจะลงนะค่อยว่ากัน
ครับ
แต่สำคัญที่สุดคุณต้องไปแก้ตรงนั้นก่อน
ครับ
ถ้าไม่ได้แก้ตรงนั้นนะอาบน้ำมนต์ก็ช่วยไม่ได้ ลงนะก็ช่วยไม่ได้สักยันต์ก็ช่วยไม่ได้
อาจารย์ครับใน ตอนอาบนนต์เนี่ยมันมี เจ็ดวัด เจ็ดวัดในอ่างน้ำมนต์เนี่ยมีอะไรบ้างครับ
ถ้าสมัยโบราณเขาชอบบอกกัน โอ้ยมึงนี่มันก็จะดีเลยนะ ไปโน่นไปอาบน้ำมนต์7 วัดซะไป
ไปทุกเจ็ดไปทั้งเจ็ดวัดเลย
ก็ไม่รู้ก็ไปอาบน้ำวัดนี้มั่งวัดนี้มั่งวัดนี้มั่ง
และเจ็ดหลวงพ่อ แต่แท้ที่จริงแล้วคืออะไรครับอาจารย์
นะ แท้ที่จริงเนี่ยมันเป็นอุปเทศ
ครับ
มันเป็นอุปเทศคนโบราณเขาเป็นปริศนา
ครับ ครับ
นะเป็นปริศนาธรรมนะ เจ็ดวัดมันก็อยู่ในบทสัพพพุทธาไงนะ
ฟังนะครับเจ็ดวัดคืออะไรบ้าง
สัพพพุทธา อายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยสวัฒโกพละวัฒโกวัณณวัฒโกสุขวัฒโก
เจ็ดวัด
นะเจ็ดวัด
ครั้งเดียวนะครับแต่มันมีเจ็ด
ใช่อายุวัฒโกก็คือให้มีอายุมั่นยืนยาว
ครับ
อายุวัฒโกธนวัฒโกธนะก็เรื่องการเงินการทองก็ขอให้มั่นคง
ครับ ครับ
สิริก็คือคุณงามความดีให้มั่นคงอายุวัฒโกธนวัฒโกสิริวัฒโกยัสสวัฒโก
ครับ โต
ก็คือยศถ้ามียศอ่ะนะ
ครับ
ก็ขอให้มียศนะยืนยาวมั่นคงไปนะ
นั่นนะครับอาบครั้งเดียวได้เจ็ดวัดนะครับไม่ใช่อาบเจ็ดวัดเจ็ดเจจิเจ็ดครั้งไม่ใช่นะครับ
ใช่ ก็คือครูบาอาจารย์เขาบอกให้ทำน้ำมนต์สัพพพุทธา
ครับ
อาบซะ
ครับ
มันเป็นอย่างนั้น
อาจารย์ครับ ก่อนจบนี้นะครับ ต้องธรณีสารฟังให้ดีชัดๆนะครับว่า ต้องธรณีสารมีอะไรบ้างยาวไหมอาจารย์
อ๋อ
ถึง5 นาทีไหม
ยาว ก็คงไม่ถึงมั้ง
ไม่ถึงนะครับ ฟังหน่อยนะครับค่อยๆฟังก็ว่าคุณวันปีแต่ละปีเนี่ยคุณไปต้องธรณีสารบ้างอย่างกับอาจารย์เนี่ยนะครับเป็นอาจารย์เขาก็ต้องธรณีเหมือนกัน
ต้อง ก็ต้องอาบมนต์ธรณีสารทุกปีเหมือนกัน
ครับ
นะ เพราะว่าเรียนไสยศาสตร์เวทมนต์ทั้งหมด แม้กระทั่งบรรดาช่างทั้งหลาย
ใครที่ <laughs> ครู ครับ
ช่างฝีมือทั้งหลายเนี่ยช่างวาดช่างปั้นช่างเขียนช่างสลักอะไรทั้งหมด
ครับ
แม้กระทั่งสร้างช่างที่สร้างอะไรเนี่ยวัดวาอารามเนี่ย
ครับ
ต้องธรณีสารทั้งหมดอ่ะ
ครับ แล้วพวกนี้เขาเชื่อด้วยนะ
เชื่อ
แล้วเขาต้องไปอาบมนต์น้ำมนต์พวกสิ่งเหล่านี้
แล้วโดยเฉพาะถ้าสมัยก่อนตั้งแต่ที่ผมยังแกะสลักอยู่นะ ก่อนที่จะลงมือแกะสลักเนี่ยเหมือนกันนะต้องทำมนต์ธรณีสารเนี่ยพรมทั่วเลยนะ
ครับ
ไม้ทุกแผ่นที่เราแกะจะแกะสลัก
ครับ
พอเราแกะเสร็จเรียบร้อยก็ต้องพรมอีกรอบหนึ่ง
ครับ
ถือเป็นข้อปฏิบัติเลยถ้าสมัยก่อนนะ
ฟังนะครับมนต์ธรณีสารมีอะไรนะครับคุณไปเปิดดูตามสื่อออนไลน์ที่เขาเขียนเป็นตัวพิมพ์นะครับ คุณไปเจอในนั้นได้
ได้
ว่าแล้วคุณก็ไปขีดดูว่าวันนี้ฉันโดนธรณีสารไหมบ้าง <laughs> รับรองต้องมี
มีมันโดนทุกคน
ยิ่งบ้านไหนที่เลี้ยงสุนัขในบ้านนะครับ
นะ จะมากจะน้อยโดนทุกคนแหละ
ใครเลี้ยงสุนัขในบ้านเนี่ยครับโบราณนะครับเขาถือมาก ครับ นี่นะครับ
ก็ธรณีสารเนี่ยมันก็จะมี ก็คือโดยรวม โดยรวมแล้วคล้ายๆกัน
ครับ
อาจจะมีเพี้ยนกันบ้าง และโดยเฉพาะแต่ละภูมิภาคมันก็ต้องเพี้ยนกันไปนะ
นี่ผมไปอีสานนี่แค่ความเป็นค่ายฟาร์มฝัน ที่ผิดปกติเขาบอกว่าต้องไปรดน้ำมนต์
ใช่ฝันร้ายมิดีไง
ใช่
ฝันร้ายมิดีเงาหัวพิกลเนี่ยต้องธรณีสารหมดอ่ะ
คือถ้าคุณไปฟังมนต์อีสานนะครับธรณีสอนอีสานนี่ละเอียดกว่าภาคกลางด้วยซ้ำไป
แต่บางสมัยก่อนเนี่ยนะ บางคนเนี่ยเป็นฝี โอ้โหเป็นฝีเนี่ยเป็นทั้งปีฝีกระชาก
ครับ
หัวนี้ขึ้นพอยุบแล้วหัวใหม่ขึ้นอยู่อย่างนั้นแหละ
ครับ ครับ
สุดท้ายผมต้องมามนต์ธรณีสาร
ครับ
หายไม่ขึ้นอีก <laughs> จะไม่เชื่อก็ไม่ได้เรื่องพวกนี้นะ
นี่นะครับ คือศาสตร์โบราณเป็นศาสตร์ง่ายๆไม่ต้องเสียตังค์แต่ต้องอยู่ความเชื่อความศรัทธา
ใช่อยู่ที่ความเชื่อและความศรัทธานะ
ครับ
บางคนก็เจ็บป่วยออดออดแอดแอดนะรักษาก็ไม่ค่อยจะดีขึ้นหายก็ไม่หายตายก็ไม่ตายอย่างนี้นะ
คนกินยาพาราเหมือนกันแต่หายไม่เหมือนกัน
ใช่ ไม่เหมือนกันหรอก ทีนี้เขาก็เอ้า ไปอาบมนต์ธรณีสารซะ
ครับ
โบราณเขาจะ เชื่อถือกันแบบนี้นะ
นี่นะครับเดี๋ยวเราจะมาฟังมนต์ธรณีสาร แล้วคุณก็ไปหาข้อมูลที่เขาพิมพ์ไว้นะครับมีนะครับ
มี
เพื่อเป็นความรู้มากกว่าทางช่องเผยแพร่นะครับอาจารย์ครับเริ่มเลยครับ
นะโมอันว่านมัสการเมแห่งข้าจะไว้ซึ่งสมเด็จพระปรเมศวรผู้เป็นเจ้าอันเธอเสด็จลงมาตั้งฟ้าและดินตั้งสมุทรสายสิญอันอุดมข้าจะไหว้พระอินทร์พระพรหมพระยมพระการพระจตุโลกบาลพระโมคคัลลาพระสารีบุตรพระพุทธพระธรรมพระควัมบดีพระมหาโพธิ์พระมหาสารีริกธาตุพระแก่นจันทร์พระศรีรัตนตรัยเจ้านั้นท่านจึงให้กุมาตั้งองค์การเบิกบ้านและเบิกป่าเบิกพระหิมพานต์เบิกพระพุยเบิกพระพายพระพิรุณพระเพิงประการเถลิงท่านจึงให้กูมาตั้งพิธีสารพัดกันเสนียดและจันไรกันที่โจททั้งหลายอย่าระคายมาพ้องผ่านทางพระธรณีสารอย่าได้มาต้องเธอจึงให้กูมาตีเชือกบ่วงบาดของรัดคนโดยมณฑลที่ท่านว่าไว้จึงให้กูมาผลานต้นไม้ใหญ่อันมีผีกกสีและกระเดืองกูจะตั้งพิธีสารพัดทำโขนทวารบานประตูกุดคูและกุดบ่อปิดท่อและปิดทางปิดบึงปิดบางปิดทวารและถมสะปั้นรูปพระรูปเทวดาปั้นรูปภาพนานาภาคเจรจาระจอหนังขนันผีมิดีกาสังผีไตโหงโตลงและโกดฝาทำสลาและหน้ามุกสีสุกไม้ไผ่กับปลายทางทิศตะวันตกแมลงมุมตีอกหนูกกในเรือนเรียกเพื่อนตำกันเสาเรือนตกมันไม่ลังนางเรียงที่ลาดที่แกงที่เกาะที่เฉลียงที่วนที่วังที่พังน้ำขังพึ่งต่อจับลวงรังไม้หักทับที่ปลวกขึ้นในแดนตะกวดที่เล่นขึ้นบนเรือนไก่เถื่อนเข้าบ้านงูเหลือมขึ้นลานแรงจับหลังคาเข้าสารแช่น้ำงอกขึ้นเป็นใบเห็ดงอกเตาไฟสิงสัตว์ขึ้นไข่บนฟูกบนหมอนงัวควายสี่จากเขาหักเขาคลอนเขาซ่อนสลักคอกข้างนอกฟันหักประตูผีฝันลายมิดีเงาหัวผีคนหญิงชายฆ่าคนนอนกลนนอนค้างนอนหลับตาค้างน้ำลายไหลนองหม้อร้องเป็นเสียงคล้องเรือร้องเป็นเสียงช้างกล้วยออกไปข้างๆกลายเป็นดอกบัวผีให้ผีหัวทำให้คนกลัวตัวตันเทาเทาสำลิดทองขาวแตกราวกระจายหัวแหวนสลายเขี้ยวงาพิการปิดพระสมุทรอุดพระทวารขึ้นล้านถล่มขึ้นช้างกันลมหวีผมกลางคืนนอนละเมอนอนเพ้อเหมือนคนบ้าน้ำซับใจผ้าหมาขึ้นหลังคาหมาขึ้นกระออมข้าวนกเขานกแสกบินแถกเอาขวัญลันเข้าที่นอนหมาแม่ลูกอ่อนคาบลูกขึ้นเรือน หมาเยี่ยมหน้าต่างคนตบเต่าเหานอนคนต้องอธิกรณ์คือคาโซ่ตรวนชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวไม่มีเงาหัวตกบ่อตกเสาปลูกเรือนวางกลางพี่น้องต่างกันลุกที่ลุกแดนแว่นแคว้นกอบกันแม่ไก่ขันกลับมาฟักไข่ผีหลอกผีหลอนตีเกราะเพาะไม้จิงจอกหมาในวิ่งไล่เห่าคบแรงคาบเอาศพตกลงหลังคามดปลวกขึ้นฝางูทับสมิงคลาเลื้อยมาเข้าบ้านฟักทองขึ้นล้านกลายเป็นนาคีกล้วยตายคาปลีกลายเป็นผีพายแกะรูปภาพทั้งหลายเบิกพระเนตรสลักหนังฝังเสาเพลียดถอนเสาตะลุงลดเลือนลดยุงเห็นผีพุ่งใต้ต้องอุกกาบาตร่วมอาจประสงค์เสาเรือนไม้แก่นเอาไม้ประสมของตั้งเสากระโดงติดกระหมดยาติดขนเรือพายม้าหมาเยี่ยวรถตีนขุดต่อใต้ดินหินหักสองท่อนที่ลุ่มที่ดอนจ้าคอนรถตลิ่งพังเรือนเดิมแลกตั้งฝั่งน้ำหักเสาเรือนยอดสลักหักใต้กระไดเอาต้นต่อต้นเอาปลายต่อปลายเสาเรือนใสกบปิดน้ำทำนบฝูงชนทั้งหลายผสมโคผสมควายผสมมาผสมช้างเลือกลางทำสวนตอกงกำเพียนขุดสะขุดคลองส่องที่สูงปรุงที่ต่ำทำไรทั่วบัวไถนามากลางตลาดบาแตกทะเลคาตะรุ่มทาชาติกินช้อนหอยมุกรวมอาเท้าพญาตัดไม้ฝาผสมมินบทขุดค้อมต่อไม้ทิ้งไฟทิ้งเรือนถอดนาช้างเถื่อนเลื่อนผีแต่โหงไม้สักต่อโรงโยงเข้าป่าชาจะกระเบนเช็ดหน้ากลางป่าจิ้มฟันหายใจรถกันกระไดสี่ขั้นทำช่องห้องขัดปลูกเรือนร่มบัดใบไม้กวาดปัดหลังคาเสาเรือนฟ้าผ่าหลังคาไฟไหม้ใช้แม่กระไดใช้ดานบานประตูเลี้ยงนกผสมคู่หนูน้อยมีไข่เสาเรือนไฟไหม้ปักไม้เสาจอหนูกัดตีนจำเพาะแมลงสาบเลียหัวผ้านุ่งกับตัวไฟไหม้ใจร่นเรือนเตทับคนวัวชนควายเฉียวเรียนปฐมังอาถรรพ์ปลูกกุฏิวิหารการประเรียนเขียนรูปภาพนานาทำตลาเรมนดบ พนมศพพนมเมรุพระครูกูจุปกจายเถระเธอเสด็จเข้าสู่พระนิพพานังปรมังสุขังพุทธังกันสารพัดเสนียจันไรวินาศสันติสิทธิรุสวาหายะธรรมังกันสารพัดศัตรูวินาศสันติสิทธิหุรุสวาหายะสังฆังกันสารพัดศัตรูวินาศสันติสิทธิหุรุสวาหาย อันนี้ก็คือมนต์เต็มบทธรณีสารใหญ่เขาจะมีสารใหญ่สารน้อยไงไปควบกัน
อาจารย์ หวีผมกลางคืนนี่ก็เป็นธรณีเหรอ
เป็นต้องธรณีสารนะชายไม่มีเมียหญิงไม่มีผัวมีเมียหรือเปล่าเราอะ
ไอ้ถ้ามีหลายคนนี้ต้องธรณีสารไหมครับ
<laughs> คือธรรมดาสัตว์โลกทั้งหลายต้องมีคู่ ถ้าเกิดมาแล้วหาคู่ไม่ได้เนี่ยถือว่าต้องธรณีสาร
อันนี้เป็นความเชื่อโบราณเลยนะครับไม่ใช่เรามาแต่งขึ้นภายหลัง
อย่างนั้น โบราณ ไม่ใช่ คือทุกอย่างนะอะไรที่มันฝืนธรรมชาติอะ
ครับ
อะไรที่ฝืนธรรมชาติจะต้องธรณีสาร
คนที่เลี้ยงหมาในบ้านนะครับถ้าไปศึกษาประวัติศาสตร์นะครับเขาไม่ให้หมาขึ้นบ้านนะครับ
ใช่ใช่นะ เนี่ยก็คือนี่แหละมันอยู่ในนี้เลยอยู่ในบทนี้เลยในบทธรณีสารเนี่ยนะ
ครับ ครับ
ข้อไหนข้อไหนเนี่ยโดนหมดแหละนะ
ให้ไปสังเกตให้ไปไล่ๆดูนะครับ เพื่อความเป็นมงคลของชีวิตนะครับ
ใช่
มาอาบน้ำมนต์ธรณีสาร นี่นะครับ ที่นี่ก็299เท่าไหร่ไม่รู้
3 ใบแดง
<laughs> 3 ใบแดง
ค่าน้ำ3 ใบแดง
ครับผมแล้วก็ ปัจจัยที่คนถวายมานะครับ เงินนี่ไม่ได้ไปไหนนะครับ ไปการกุศลหลายที่นะครับก็ต้องขอบคุณอาจารย์ครับ
เพราะว่าของเรานี่จะมีงานบุญการกุศลสาธารณประโยชน์อยู่ตลอดเวลานะ
ครับผม ครับ
ทางโน้นบ้างทางนี้บ้าง
ครับ
เราก็ได้เห็นกันในสื่อนั่นแหละ
ครับ โอเคครับขอบคุณมากครับอาจารย์ครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ